อยู่กันในเกม Crisis Action กับผม Dark Fox นะเหมยก็อยู่กับในโหมดที่มีชื่อว่าการ์ตูนฮีโร่กันนะฮะมาเอาปืนเดทมาแล้วกันเอา ฝั่งนั้นเป็นฮีโร่แล้วอ่ะ เพิ่งเข้าเกมมาผมเนี่ย เออแต่ตามเพื่อนไปดีกว่า เพื่อนเราก็อาจจะเป็นฮีโร่แล้วฮะ คนละใครเอาอะไรมาตบวะเนี่ย ไม้พายเรือเหรอ เอาให้อยู่ไหนอ่ะอือหือด้านหลังนะฮะ เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะระเบิดไปกินเลยนายอ่ะ เอาโดนนะโดนเต็มๆยิงไปยิงไปยิงไปเฮ้ยเพื่อนเรามันเอาดาบฟันนี่หว่า เออแป๊บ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 หลบก่อนฮะ เราเลือดยังไม่อึดไงตอนนี้เราเพิ่งเข้าเกม โหระเบิดแสงเพื่อน เฮ้ยเราขอบ้างสิ ตามฮะตามตามมายิงตามมายิงเออได้มันคิวฮะสวย เฮ้ยตัวนี้มันตามมานี่หว่า มา ไปต่อฮะโอ้เพื่อนเราสองคนละเป็นฮีโร่ แต่ไม่กดแปลงร่างว่ะ น่าจะมาปั๊มคิวฮะ ปั๊มยอดคิว เออเฮ้อเราอยู่นี่หลอยเลยฮะ ผมว่าผมเล่นแบบหลอยแล้วกัน เล่นแบบตรงๆคือโดนลัด นั่นไงโดนดาบฟันแล้วฝั่งนั้นอะ เออไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อนหลังหลังเข้า แอบเราเห็นนะนายเราได้ยินนะ เออ อ่ามีอีกปะมีเข้าหลังอีกปะ มีหลอยหลังโอ้โหนี่ไงคนนี้ฮะ เฮ้ยไม่เห็นไม่เห็นเรียบร้อยโดนไม้พายฮะเฮ้ยคนนึง เออฟันมันเลยเพื่อนฟันมันฟันมันฟันมันเออสวย อ่ามีคนเข้ามาฮะฝั่งใครไม่รู้เหมือนกันด้านหลัง ปืนสกาว่ะ อยู่ไหนเอ่ยเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้นี่ โอ้โหมันอึดมากฮะโคตรอึดเออ เฮ้ยเอาฮีโร่ดีกว่า เอา ตายไปแล้วฮะ ตายไวมากฮีโร่ฝั่งนั้น เอ่ออีกคนนึงอีกคนนึง เรียบร้อย โอ้เพื่อนเราโคตรโหดเลยอะ ปืนเดทฮะ มาฝึกปืนเดทด้วย เออตามเพื่อนดีกว่า เราไม่อยากบุกเดี่ยวเพื่อนเดี๋ยวเราตายฮะ โอเคยิงขา โอ้ยมันหิวเลือดที่ว่าไม่ได้ฮะ โหมันหนีไปละ นั่นก็มาทางนี้เลยฮะ ตรงนี้มีคนแน่ เอ้ย อ๋อไม่มีเฮ้ยนี่ไง เฮ้ยเราขอคิวเราขอคิวโอ้โหไม่ได้ฮะ มันอึดมากอะ ระเบิดไปเลย มาเลยนายอะคนนี้ขอแล้วกันแก้แค้นฮะ ก็ตอนนี้คือฝนตกแล้วที่บ้านก็อัดตอนฝนตกนี่แหละฮะ บรรยากาศมันเย็นดีสบายฮะ โอ้โหเพื่อนอีกแล้วเพื่อนระเบิดแสงอีกแล้ว เพื่อนเราชอบปาอย่างไรระเบิดแสงนะฮะเราขอคิวขอคิวไม่ได้ฮะ มา เฮ้ยเพิ่งเกิดอีกแล้วคนนี้อือหืออือหือเอาได้ฮะได้ได้อุ้ย reload อืม ไม่ทันว่ะ ผมแม่งโดนมีดมังกรด้วยนะ ทีมฝั่งนั้นนะ ระเบิดโยนไปเลยโดดปะ เฮ้ยมีคนมาเพื่อนตีมันเออเออกูขอกูขอหืมได้แค่ตัวเดียว ถือว่าไม่คุ้มนะฮะได้แค่ตัวเดียว มา มันต้องหล่อยวะ โอเคเพื่อนแล้วมันเข้าไปตีแล้วฮะ งานนี้ เออยิงยิง <laughs> เฮ้ยฝั่งนั้นเป็นฮีโร่ป่ะน่ะ ชิบหายแล้วเพื่อนระวังเป็นฮีโร่น่ะ โอ้ยใครก็ยิงตามหลังมาแล้ว เฮ้ยฮีโร่นั่นไงฮีโร่มาแล้ว ชิบหายเพื่อนชิบหายแล้วเนี่ย แม่งมัวแต่ไปตีเนี่ย โอเคแล้วก็ยิงต่อให้เพื่อนฮะยิงต่อเลือดไปเฮ้ยติดติดติดเชี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหติดไอ้ห่าตรงนี้ อันนี้ก็ยังฟันอีกนะโอเคมันแปลงร่างแล้วฮะเพื่อนเรา สู้ๆเพื่อนตีมันเลย เออนั่นแหละอีกคนนึงฮะเอาตายแล้วฮีโร่คนนี้ทีมฝั่งนั้นอะกระจอกมาก อีกคนนึง ตามไปฟันตามไปฟันเอออันนี้ก็จุกนะจุก จุก master เลยคนนั้น โอเคเรารอเลยเพื่อนเพราะว่าถ้าเกิดมันไม่มาฆ่าเรามันจะเราจะชนะนะ ทีมเราจะได้แต้ม เออปล่อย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 มันไปเลย เฮ้ยฝั่งนั้นมีคนเข้ามาสองคนละ แต่ก็ได้อยู่ฮะเพื่อนเรา ไปฟันมัน เฮ้ยมันหนีได้คนนั้นเฮ้ยมันเอาไม้พายมาตีฮะไอ้คนนั้น เออแม่งวิ่งหนีไปละ เฮ้ยตรงนี้ไงเพื่อนฟันมันเลย เฮ้ยมันเอาไม้พายมาตีสู้ว่ะ มันเอาเรื่องอยู่เนี่ยคนนั้น เจ็ดเค มึงจะสู้ได้เหรอ นะกับฮีโร่อะ เอาเทเอาเทเอาเท การย่อใส่ด้วย นะแม่งมีการเอาไม้พายเรือมาสู้กลับด้วยนะ ระเบิดปาไปมันปามา เฮ้ยเพื่อนโอ้โหแม่งโดดเหยียบหัวเพื่อนโดดสูงมาก เออเฮ้ยนี่นี่นี่เออลั่นหัวลั่นหัวเอ้ยเพื่อนด้านหลังมึงอะ มัวแต่สับนะฮะเฮ้ยกูแอบแป๊บนึง ชิบหายจะตายฮะ ตรงนี้มีคนมีคนโอ้โหแม่งหนีไอ้เวนั่นหนีโอ้โหแม่งหนีกูไอสัตว์ แน่จริงก็ มายิงกันดิเอออย่าหนีอะอย่าทำเป็นหนี เออมันเพิ่งเกิดเพิ่งเกิดไม่ได้ละไม่ได้ละเพื่อนแล้วแม่งไปตีกันนะ มันฮิวมันฮิวมันฮิว มีการฮิวเลือดนะฮะเอาได้มาสองคิวเฉยเลย อะไรวะเนี่ยโอเคสามคิวแล้วฮะ ยิงยิงเอาตาย <laughs> เฮ้ยปืนซอแม่งแรงมากอะซอ เอ็ม สามสิบเก้า ฝั่งนั้นอะไอ้ฝั่งเราดิฝั่งนั้นอะไรล่ะเออเริ่มมึนอีกแล้วฮะ ยิงทะลุไปเลย โอเคเพื่อนเราก็ได้คิวรัวๆฮะ เราทำ damage ให้เนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อน ใจเย็นสิ เราไม่ได้คิวแล้วฮะเราไม่ค่อยได้เลยโอเคได้แล้วฮะห้าคิวแล้วตอนนี้ อีกคนนึงตรงนี้อือหืออือหือเพิ่งเกิดเพิ่งเกิดมาดีมาดีมาดีเฮ้ย reload กูสับแม่งเลย <laughs> ไม่ตายนะฮะแม่งเลือดมันเยอะเกิน เออเอาเฮ้ยคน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 นี่หว่า เฮ้ยทำไมมันยิงไม่ตายวะเนี่ยมันยิงไม่ตายเลยนายตีมันดิตีมันเลยเออนั่นแหละกว่าจะตีโดนนะนายอ่ะ ไม่ได้ฮะไม่ได้ฮะ ไม่ได้เลยไม่ได้เลยกู โอ้เพิ่งเกิดอีกแล้ว ไปก่อนหลบก่อนฮะ ไปเพื่อนไปบุกเลยเพื่อนบุกมาเลย เออลั่นหัว ผมจะไม่กดแปลงร่างนะผมขี้เกียจกดว่ะ ขอปั๊มคิวหน่อยได้ไหม <laughs> นะขอยิงหน่อย เหมือนมีใครกดแล้วอ่ะเพื่อนเรากดหรือเปล่าโอเคเพื่อนเรากดนะฮะ นี่ไงแก้แค้นไปฮะคนนี้ เอ้ยมันทั้งย่อเลยนะ เอาเรียบร้อยฮะหมด <laughs> โอเคก็ชนะไปในเกมนี้ มาต่ออีกฮะในโหมดการ์ตูนฮีโร่อีกเช่นเคย จัดไปปืน Dark แล้วกันปืนนี้คือไม่ค่อยได้เล่นเลยปืน Dark อะ Dark เอ็ม สาม แปดวะผมก็ไม่รู้ฮะผมอัพเป็นเท่าไหร่ <laughs> ผมก็ไม่ทันได้ดูโอเคมายิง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 ก่อนยิงก่อน ลั่นหัวไป ครับ ตรงนี้เอ้ยเพื่อนเรายืนนิ่งเหรอ เอ้ยนายอย่ามายืนนิ่งสิ เราขี้เกียจเล่นคนเดียวเนี่ย โอเคสองคิวฮะ มายิงไก่หรือเปล่า แต่ก็ต้องรอให้คนเทพเข้ามา เฮ้ยไม่เห็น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  โอเคโอ้โหมันโดดได้โดดดีจริงเลยคนนี้ โดดไปโดดมาฮะ โอเคมา เออแต่ว่าจะแทงได้ปะเนี่ย <laughs> มันแทงยากฮะปืน Dark เออมันจะเพิ่มระบบแทงมาทำไมก็ไม่รู้นะ มันแบบมัน <laughs> มันแทงยากมันรู้อ่ะคนนี้ มันรู้มันรู้แทงแทงเลยแทงเลย ไม่โดนฮะ มันแทงไม่โดนมันแทงยากอ่ะ มันต้องทำไงวะเนี่ยถึงจะแทงแบบ one hit one kill อ่ะเพราะมันแบบมันแค่ damage น้อยเดียวฮะอันนี้ เออมันจะมีดมันจะมีดมันจะมีดว่ะมันจะมีดว่ะมันเอาว่ะ ไอหานี่เอาว่ะเออมันก็มาดิ <laughs> อย่างชอบเลยคนแบบเนี้ย กูแทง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  เข้าไปแทงเฮ้ยอย่าชักมีดมาที่มาที่เออกูแทงอ่ะ เออมันเกิดมาแล้วมันเกิดมาแล้วมันถือมีดมาแต่ไกลเลยฮะ เอาเปล่าเอาเปล่าไม่เอาอ่ะกูไม่เอากูยิงมันก่อน <laughs> ไม่เอาฮะกระสุนหมดละนี่ไงเหนือเทพไปเลย มา ผมมาเล่นมงเล่นมีดนะฮะนี่โดนไปดีปืนพกนะฮะเต็มเต็ม อีกคนตรงนี้ เฮ้ย เอามีดแล้วกันนะเอากรงเล็บแล้วกันนะไล่สับแม่งเลยฮะงานนี้ แล้วเพื่อนเราโดนยิงเหรอเรียบร้อยฮะเพื่อนเรา เออยิงแม่งเลยฮะ แม่งวิ่งหนีเอายืนนิ่งเอายืน เอ เอฟ เค เน็ตนายดีปะเนี่ย เฮ้ยมันโอ้โหสับโดนยากมากเออเรียบร้อยโดนเพื่อนเราฮะฟันทีเดียวตายเลย มา เฮ้ยใครออกไปอ่ะโอ้เพื่อนเราออกไปทำไมอ่ะ จี ดับเบิลยู Poop อ่ะนะฮะ ออกเฉยเลย อะไรปะเนี่ย อือหือ เฮ้ยผมโดนลุมนี่หว่า ชิบหายมากฮะ โอ้โหยิงไม่โดนเฮ้ยทำไมปืนมันแรงจังวะปืนเนี้ย เดี๋ยวมันไม่ใช่มันไม่ใช่แล้วมึงมันไม่ใช่แล้วมึง ไอหาลากยิงแรงชิบหาย โดนลุมอ่ะ ไม่ไหวฮะถ้าเกิดโดนลุมแบบนี้ แต่ก็จะ เล่นให้ได้ฮะหลังเข้า เนี่ยมันยิงเข้าหัวแบบรัวๆเลยฮะ มันแรงมากอ่ะ อือหือโอเคผมลืมใส่ชุดเกราะชุดเกราะหมดนี่หว่าถึงว่ามันแรงเข้า damage เข้าโคตรแรงฮะ หืมไม่โดนด้วย เอาใหม่เอาใหม่ตื่นเต้นไงขอใช้สมาธิก่อนฮะ เออตายไปดิเวน ยิงอยู่ได้สัตว์นี้ก็โดดไปโดดมา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงระเบิดไปกินไประเบิดไป โดดปะไม่โดนระเบิดหลังเข้าฮะ ขอแค่นี้ก่อน เออโอเคฮะเพื่อนเราเข้ามาแล้วหนึ่งคนสวยเพื่อน นั่นแหละมีปืน hover ฮะ สุดยอดมากูมีเพื่อนแล้ว พวกเวน ไปฮะต่อ เอ้ยเธอกับยืนนิ่งเหรอคนนี้ฮะยืนนิ่งทำไมอ่ะ ทีงั้นยิงจังเลยฮะ ทีงั้นลุมอะไรอ่ะ นะมาดิมาดิมาดิเออเรียบร้อยทีงั้นมาลุมฮะทีนี้ยืนนิ่ง ไอ้พวกกระจอกเอ้ย นี่ไงเฮ้ยฝั่งมีปืนเดทว่ะ เดท เอ็ม ด้วยฮะ เอ็ม ขึ้นด้วย เอ็ม สามหก นะฮะ นี่ไงไอ้คนนี้ปะเนี่ยอืมเรียบร้อยไอ้เวนะแก้แค้นไป ระเบิดเป็ดนะฮะปาไปเลยไม่โดนด้วยเฮ้ยปืนเดท เดทก็แค่นั้นแหละ แค่นั้นนะฮะปืนนี้เราต้องเดท เอ็ม สามเก้า เว้ย ถึงจะโหดนะฮะ มามามามึงมามึงมามึงมา มึงมาโดดได้โดดตียังเลยพวกมึงอะ แปลงร่างแล้วมา ขอสักหน้าหน่อยดิมึงอะ อืมเหมือนเก่งเหมือนเก่ง เหมือนปืนมึงแรงอะเออเออเออนี่นี่หนีไปไหนเดทอืมอืมหนีไปไหน วิ่งหนีไปไหนเดทสับแม่งเลย โอเคฮะเอาปืนเดทแล้วกันมา เดทตัวเจอเดทจัดไป แต่แป๊บนึงพาระเบิด มันพาระเบิดติดตัวเองไหมโอ้โหไม่ระเบิดไฟว่ะ เฮ้ยแล้วไงเอาตายฮะโดนโรลลิ่งเพื่อนเราหลังเข้าปะเนี่ยตรงนี้มันต้องมีคนนั่นไง นี่คือลั่นหัวลั่นหัว มาอีกเปล่านายตรงนี้ เฮ้ยยืนนิ่งคนนี้ยืนนิ่งอะ <laughs> คนเดิมก็ยังยืนนิ่งอยู่ฮะโอ้เน็ตหลุดเงี้ยนาย ฝนตกเน็ตหลุดหรือเปล่า นะฮะ <laughs> ช่วงนี้พายุเข้า เอ่อ อีกคนหนึ่งตรงนี้มีปะไม่มีเคลียร์ฮะ รอรอรอ มาหลังแล้วเพื่อนมาหลังแล้ว นั่นไงนั่นไงตายฮะฟูท่อเพื่อนเราแรงมากเฮ้ยใครปาระเบิดควันนะเพื่อน หลังมันจะเกิดใช่เปล่า นี่ไงหลบก่อนฮะมามึงเข้ามา มึงเข้ามาเลย ไปฮะไปต่อไปต่อไปต่อ เฮ้ยขอตัวฟรีขอตัวฟรีก่อน <laughs> แล้วก็ไอ้ตัวนี้ลั่นหัว เฮ้ยเฮ้ยมันเกิดมันเกิดมันเกิดมาแล้วมันเกิดมาแล้วคนนี้ขอขอขอเออหลังเข้าตรงนี้ ตายโอ้โหได้มาเจ็ดคิวฮะสวย เฮ้ยนี่ก็ยิงยังเลยไอ้ปืนเดส เฮ้ยกระสุนหมดชิบหาย กูขอฟันมึงแล้วกันฟันมึงแล้วกันเออเรียบร้อยฮะโดนยิงตายเลย เออเอาไปปืนดาร์กแล้วกัน ไป อ่าตรงนี้ฮะ เอ้าตัวฟรีอีกแล้วขอตัวฟรีก่อน <laughs> ได้แต้มได้แต้มเก็บแต้ม ตรงนี้ฮะ มาเพื่อนเรามาละเพื่อนไปเลยเพื่อนบุกไปเลยเพื่อนเออนั่นแหละบุกยิงมันยิงมาเลย นั่นแหละสวยเพื่อน อีกคนนึงอะแปลงร่างมาเลยมา อ่าแอะแอะแอะมาละสับสับสับไล่สับไปปืนเดสก่อนเฮ้ยหลังหลัง เฮ้ยอย่าหนีสิอย่าหนีทำไมมันสับไม่โดนวะ มันอยู่ใกล้ๆแล้วสับไม่โดนอะไรวะเนี่ยเออ โอ้แม่งเกมนะฮะ กูอยู่ใกล้ๆแล้วกูยังสับไม่โดนอีกเหรอ ที่อยู่ไกลๆเนี่ยเสือกโดนนะมึง <laughs> งงมากเกมนี้ฮะ อืมอืมอืมไม่โดนเนี่ยที่อยู่ไกลๆแม่งเสือกโดน ไอ้เวน ยิงมาที่เพื่อนกูเกือบตายแล้ว มามาเออมึงมาดีมึงมาดีเออ โอ้แม่งยิงกูโคตรแรง ไปฮะ เกมสุดท้ายแล้วเกมนี้วิระเบิด จ้าเอ๋เฮ้ยคนเทพทูอู้ลั่นหัวไปเลยฮะคนเทพทูเหรอ มาเพื่อนไปเฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิดอื้อหือ มาเพิ่งเกิดฮะ กูยิงแม่งหมดอะตรงนี้ ยิงอัดหัวไม่ได้ปะ สับเลยสับสับเอาโดนด้วย <laughs> สับโดนด้วยฮะ เดี๋ยวแป๊บนึง ไอ้คนนี้คนนี้ หืมเพิ่งเกิดอีกละ ไปต่อฮะต่อระเบิดไปกินเลยด้านบนมีคนอยู่ เฮ้ยหลอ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 ยทำไมหลอยทำไม มันหนีไปละ เอามีดแล้วกันเอาเฮ้ยหายไปไหน What the fuck หายเฉยเลยฮะ เฮ้ยไอคนนั้นน่ะ ไม่รู้ฮะเฮ้ยใครยิงหลัง เอ้ามันอยู่นี่เหรออะไรวะเนี่ยผมไม่เห็นนะ หืมมีคนเพิ่งเกิดอีกแล้ว โหลั่นหัวรัวๆเลย ระเบิดไปกินไป ไม่โดนฮะ มาละมาละโดนเพื่อนเราลั่นหัวไปดิ เออสองคิวเพื่อนเราสวย ตรงนี้โอ้โหมันยิงมาเลย มาดิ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  มาดินายมาดินายแล้วไง ตรงนี้ฮะ จ้าเอ๋จ้าเอ๋ตาย อีกคนนึงมาดิระเบิดมาแต่ไกลแล้วนะคนนี้ ยิงทะลุไปฮะ โหปืนนี้แม่งโคตรแรงอ่ะ เดี๋ยวเอาเป็นปืนเอ้ยเลือกปืนผิด ปะโถเว้ยเอาปืนแฟตไนท์มาทำไมวะเนี่ย ขอฆ่าตัวตายแป๊บฮะ อ๋อไม่ตายด้วยลืมไป มันหมดกับตัวฮีโร่ดีหว่า <laughs> ลืมไปเลยฮะโอเคมาขอสับแล้วกันนะตัวฟรีไม่ได้เออสวยเพื่อน ขอเปลี่ยนเป็นปืนเดสแล้วกัน จัดไปฮะ มาระเบิดไปกินเลย โอเคไม่โดน โอ้ยระเบิดใครเนี่ยไอคนนี้โอ้โหระเบิดแสงเพื่อนเราหรือเปล่า แต่ก่อนนะมองไม่เห็น โอเคฮะมาเราขอคิวบ้างสิสักหนึ่งคิวเออแก้แค้นนะฮะ อีกคนหนึ่งเรียบร้อยตัวฟรี ก็ชนะไปนะฮะในเกมนี้โอเคพอละเริ่มเหนื่อยละ ก็จะว่ามันมากฮะผมก็จะ บอกตรงนี้เลยว่าผมจะไม่เล่นไบโอแล้วเพราะว่าไบโอก็คือมันบั๊กเยอะนะครับผมก็เลยแบบ ขอยิงคนแล้วกันขอมาทำคลิปยิงคนแล้วกัน โอเคฮะขอซ่อมปืนก่อนประมาณนี้เลยก็ถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันผมก็ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันก็บ๊ายบาย